สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pameaw แจกอาชีพคิดไม่ออกให้บอก Pameaw นะคะ Pameaw ไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเอาเมนูง่ายๆมาฝากกันค่ะวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะ มาม่าห่อไข่ค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วเอามาม่ามาลวกนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ต้มจนเส้นมาม่าสุกแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำนะคะ ในกระชอนค่ะ ขั้นตอนนี้เปิดน้ำเย็นนะคะ ราดแล้วก็นกเส้นไว้ค่ะ ไม่ให้เส้นอืดนะคะ เรานำเส้นที่ได้ไปผสมเครื่องปรุงของเครื่องมาม่าหรือเราจะเพิ่มเติมตามที่เราชอบก็ได้นะคะ ชิมรสตามเราชอบเลยค่ะ ถ้าเราจะกินเผ็ดเราก็เติมพริกป่นได้นะคะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าแล้วก็พักไว้ค่ะ เราเตรียมไปทอดไข่กันนะคะ นำไข่มาสี่ใบค่ะ ตอกใส่ชามนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพราะเส้นบะหมี่มันจะมีรสชาติเค็มค่ะ แล้วก็ใส่ซอสให้กลมกล่อมค่ะ เพื่อไปตัดรสชาติความเค็มของเส้นบะหมี่นะคะ ขั้นตอนการทอด Pameaw ไม่มีกระทะสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เลยใช้ถาดที่อบขนมมาใช้แทนกระทะค่ะ นำไปตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เทไข่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ บางๆค่ะ แล้วก็ไล่ให้ทั่วนะคะ ถ้าไข่น้อยไปเราก็เพิ่มได้นะคะ แล้วค่อยๆเทถาดให้ไข่ไหลลงไปนะคะ แล้วก็รอให้ไข่สุกค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวไข่ไหม้ค่ะ นำเส้นบะหมี่มาใส่บนไข่เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการพับห่อเลยค่ะ ขั้นตอนการพับห่อนะคะ ถ้าเกิดว่าไข่ทะลุหรือว่าไข่แตกไม่มีปัญหานะคะ พับต่อไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะทอดอีกชั้นหนึ่งค่ะ นำไข่ที่เหลือมาเทนะคะ ทอดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้ามันติดกระทะก็ใช้น้ำมันลงก่อนเล็กน้อยได้นะคะ ตามด้วยไข่ให้หมดเลยค่ะ เมื่อไข่สุกก็พับไข่ทับลงมาเลยนะคะ แล้วก็ตลบไข่แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับมาม่าห่อไข่ค่ะ เมนูนี้ทำขายหน้าโรงเรียนเด็กๆชอบมากเลยนะคะ โรยพริกไทยเล็กน้อยถ้าเด็กๆไม่ต้องโรยพริกไทยนะคะ จากนั้นตามด้วยซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ได้ค่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็ขอกำลังใจกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ